สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ วันนี้หลิงก็จะขออนุญาต มาแนะนำการออกเสียงภาษาอังกฤษ สามตัวเลยวันนี้นะคะ นั่นก็คือมีตัว C ตัว S แล้วก็ตัว Z นะคะ หรือว่าถ้าอ่านตามบ้านเราก็คือตัว Z นั่นเอง มาชี้แจงก่อนว่าคือตัว Z เนี่ย หรือว่าตัว Z เนี่ย คือบ้านเราเนี่ยอาจจะพูดไม่ถูกนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว <coughs> ถ้าอ่าน ตัว Z ตามภาษาตาม ออกเสียงคนอเมริกันเนี่ย มันจะต้องออกว่า Z ไม่ใช่ Z นะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเราไปเอามาจากไหน อาจจะเป็นเพราะเอามาจากยุโรปมั้ง เพราะว่า แถวยุโรปถ้าหลิงจำไม่ผิดเขาจะออกว่า Z หรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆกัน แต่ว่าแน่นอนคือไม่ใช่ Z <laughs> นะคะ ที่เอา 3 ตัวนี้มา สอนทีเดียวเลย เพราะว่ามันมีความแตกต่างและความเหมือนกัน อย่างตัว Z คือทั้ง 3 ตัวจริงๆแล้วเนี่ย สามารถมีหลายคำที่ คือตัว Z ตัว Z กับตัว S ก็คือตัว Z กับตัว S เนี่ย จริงๆแล้วมันออกเสียงซอโซ่ พวกซอโซ่ ซอเสือ ซอสลา อะไรอย่างเงี้ย ซอฤาษี คือมันเป็นเสียงซอทั้งหมดนะคะ แต่สำหรับตัว C เนี่ย มันออก เป็นเสียงของพวกสอเสือ ซอโซ่ อะไรได้หมด แต่อาจจะมีเสียงที่ถ้ามีตัว C จะออกเป็นเสียงของตัวคอควายด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้หลิงมีคำศัพท์ ที่หลิงเขียนขึ้นมา ที่หลิงเลือกขึ้นมา แล้วหลิงเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ ว่าการออกเสียงมันต่างกันยังไง เพราะว่าตัวอย่างเวลาเราออกเสียงตัว S กับตัว Z หรือตัว Z เนี่ย บางทีมันคล้ายๆกัน แต่ว่าอย่างคนไทยบ้านเราเนี่ยเราอาจจะออกไม่ถูกนะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้คือเสียงตัว Z เนี่ย มันจะต้องมีเสียงที่ลากยาว เดี๋ยวหลิงจะลองพูดให้ฟังนะคะ คือตัว Z มันจะต้องมีเสียงที่เติมต่อจาก มันเป็นเสียงจากลำคออะค่ะ แบบคล้ายๆตัว V ค่ะที่หลิงสอนนะคะ คือตัว V เนี่ยมันก็จะมีเสียง เหมือนกับจากลำคอออกมาใช่ป่ะคะ แต่ตัว W หรือตัว V ธรรมดามันจะไม่มี เหมือนกันกับตัว S กับตัว Z คือตัว S เนี่ยก็จะเป็นเสียง S ธรรมดา แต่ว่าตัว Z เนี่ยเสียงมันจะออก Z นะคะ จะเป็นเสียงที่ออกมาจากลำคอ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่หลิงเลือกขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ คือจากแถวแรกเนี่ย เดี๋ยวหลิงจะอ่านให้ฟังก่อนนะ ว่ามันเสียงมันต่างยังไง ลองฟังดูนะคะ จากตัวแรกค่ะ Zoom Connect Sonnet เห็นไหมคะ คือตัว C เนี่ยมันจะมีทั้งคำที่ออกเป็นเสียงของคอควาย แล้วก็เป็นเสียงพวกซอโซ่สอเสือนะคะ แต่ว่า sonnet ก็คือ sonnet ธรรมดา เป็นเสียงซอโซ่ธรรมดา เออสอเสือ แต่ว่า Zoom เนี่ย คือเวลาพูดตัว Z เนี่ย เราต้องอย่างที่หลิงบอกนะคะ คือเพิ่มความเสียงจากลำคอ ก้องมาจากลำคอนะคะ อันนี้เนี่ยคล้ายๆกันเลย ต่างกันแค่ตัวแรกนะคะ อันนี้จะอ่านว่า Zone อันนี้จะอ่านว่า Cone นะคะ อันนี้เหมือนกัน ต่างแค่ตัว Z กับตัว S ตรงนี้นะคะ ก็จะอ่านต่างกันนะคะ อันนี้จะอ่านว่า Laser อันนี้จะอ่านว่า Laser เห็นไหมคะ อันนี้เหมือนกันเลย อันนี้เป็นตัว C อันนี้เป็นตัว Z นะคะ Blaze Glance เห็นไหมเอ่ย อันนี้เนี่ย อันนี้คำสองอันนี้ที่หลิงเอามาเนี่ย เพราะว่ามันจะ unique นิดนึง คือในตัวเดียวเนี่ย เห็นสังเกตว่าจะมี C ทั้งสองตัวนะคะ แต่ C ตัวแรกเนี่ย จะออกเสียงเป็นเสียงของซอโซ่กับสอเสือนะคะ แต่ตัวที่สองเนี่ย ออกเสียงเป็นของคอควาย เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้เหมือนกัน คำแรกอ่านว่า Circle คำที่สองอ่านว่า Circus Circle Circus อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตัว S ธรรมดานะคะ ซึ่งน่าจะออกเสียงง่ายอยู่แล้ว Sea กับ Sunday นะคะ โอเค เดี๋ยวหลิงจะมีตัวอย่างประโยคนะคะพลิกปุ๊บ ที่หลิงเลือกขึ้นมานะ อันนี้เนี่ยประโยคสองประโยคนี้หลิงเลือกขึ้นมา เพราะว่ามันมีตัว C ตัว Z แล้วก็ตัว S ในประโยคเดียวเยอะมากนะคะ จะลองเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง แล้วก็อยากให้ทุกคนลองอ่านตามนะคะอันแรกนะคะ An ice cream is a frozen food containing cream or milk and butterfat, sugar, flavoring, and sometimes eggs. คำประโยคที่สองนะคะ It is a green paradise in the middle of the city and it contains a small zoo. หลิงจะอ่านช้าๆนะคะ An ice cream is a frozen food containing cream or milk and butterfat, sugar, flavoring, and sometimes eggs. It is a green paradise in the middle of the city and it contains a small zoo.
ได้ไหมเอ่ย หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะ คือเสียง คือ 3 ตัวเนี้ยมันก็จะมีเสียงที่คล้ายๆกันเนาะ ก็ลองไปฝึกกันดูเนาะ น่าจะได้อยากให้ระวังมากๆ คือตัว C กับตัว S เนี่ยมันจะไม่ยากมาก แต่ตัว Z หรือตัว Z เนี่ยต้องระวังกันนิดนึง ต้องลองฝึกนะคะ เสียงมันจะออกมาจากลำคอนะ Z เห็นไหมคะ คือเดี๋ยวจะยกตัวอย่างอีกอันนึงแล้วกันเนาะคำว่าอย่างคำว่าสวนสัตว์ใช่ไหมคือ zoo เสียง z ตัวแรกเนี่ยมันจะต้องออกมาจากลำคอ zoo นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว S ธรรมดาเนี่ย มันก็จะเสียงเป็นตัว S ธรรมดาก็เป็น zoo เห็นไหมคะ แตกต่างกันเนาะ เห็นไหม ลองดูนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไร หรือว่ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะ แล้วยังไงก็ขอบคุณนะคะที่คอยติดตามหลิง แล้วก็ยังไงแล้วเดี๋ยวหลิงจะพยายามเอาเทคนิคการพูดภาษาอังกฤษให้ชัดๆมาฝากกันอีกนะคะ ถ้ามีผิดพลาดอะไรหลิงก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าก็หวังว่าคงช่วยทุกคนได้เนาะ โอเค งั้นวันหลังเราค่อยคุยกัน บ๊ายบาย